เริ่มแล้วลอยกระทงก่อนใครกับงานลอยกระทงชมจันทร์จัดโดยแจ่มจันทร์สตรีทฟู้ดครั้งแรกในจังหวัดระยองกับอุโมงค์มังกรยักษ์ยาวกว่า 100 เมตร งานเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 68 ภายในงานมีกระทงจำหน่ายสามารถลอยกระทงได้ทุกวันเลยนะ พิกัดริมอ่างเก็บน้ำดอกกายจังหวัดระยอง งานเริ่มตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไป ไฮไลท์พิเศษภายในงานพบกับมุมถ่ายรูปสุดอลังการอุโมงค์มังกรยักษ์ยาวกว่า 100 เมตร บอกเลยว่าสวยเด่นสะดุดตา และกิจกรรมสุดตื่นเต้นและสวยงามด้วยการควงกระบองไฟ และภายในงานยังยกทัพร้านค้าร้านอร่อยมาให้เลือกช็อปเลือกทานมากมายมากกว่า 180 ร้านค้าเลยทีเดียว และงานนี้มีร้านค้าที่รับสิทธิ์คนละครึ่งพัดเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของทานเล่นของคาวของหวาน ผลไม้และเครื่องดื่มต่างๆ เสิร์ฟหนักแบบจัดเต็ม มีให้เลือกทานกันแบบจุใจเลยทีเดียว และยังมีกิจกรรมสนุกๆสำหรับน้องๆหนูๆอีกด้วยนะ และภายในงานมีจอ LED ขนาดใหญ่ เพื่อฉายพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อน้อมรำลึก นอกจากนี้ยังมีบูธสินค้าของ Star Money จำหน่ายมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมส่วนลดสูงสุด 50%สามารถผ่อนชำระได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวอีกด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ลอยกระทงบรรยากาศดีๆ รับลมหนาวแบบชิลๆต้องแวะมาที่งานนี้เลย ลอยกระทงชมจันทร์ริมอ่างเก็บน้ำดอกกาย ปักหมุดกาแฟบ้านพ่อดอกกายแล้วตามกันมาได้เลย บอกเลยว่างานนี้ชาวระยองและพื้นที่ใกล้เคียงไม่ควรพลาดเด็ดขาด รีบแวะมาลอยกระทงก่อนใครหามุมถ่ายรูปสวยๆเก็บภาพเช็คอินและหาของอร่อยทานกันเพลินๆที่อ่างเก็บน้ำดอกกายระยองกันเยอะๆนะคะ